สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณยายจะพาชมนะคะ เจ้าต้นมอนสเตอร่านะ อันนี้อันนี้ที่คุณยายเอามาปลูกไว้ไม่มันเลื้อยอยู่กับต้นต้นไม้นะ อันนี้คุณยายเลื้อยอยู่กับต้นมะขามนะคะ นะคะ ต้นมะขาม ต้นมะขามนี้คุณยายก็ตัดนะคะ ไม่ให้มันสูงนะ ให้มันเตี้ยอยู่เขาก็จะอยู่แบบนี้ คือว่าเรื่องของเรื่องก็คือคุณยายมี เดี๋ยวนะคุณยายจะ อันนี้นะ อันนี้เป็นเจ้าตัวมอนสเตอร่านะ ที่คุณยายปลูกเพาะเมล็ดนะ เพาะเมล็ดปลูกนะ ปีกว่าแล้วนะ มันก็โตแล้วนะ โตอันนี้กระถางมันเล็กแล้วนะคะ คุณยายก็จะเอามาไว้โคนต้นไม้อีกนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะพาปลูกนะคะ เอาเจ้านี้ออกจากกระถางเล็กนะคะ ออกจากกระถางเล็กไปใส่กระถางใหญ่ แต่คุณยายจะเอาไว้ใต้ต้น อันนี้ใต้ต้น ชมพู่มะเหมี่ยวนะ ใต้ต้นชมพู่มะเหมี่ยว เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายจะเอาออกจากกระถางนะคะ ปลูกปลูกใหม่เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะเอาออกจากกระถางเล็กนะคะ รื้อออกก่อน รื้อออกจากกระถาง อันนี้ที่คุณยายปลูกไว้มันจะเป็นไอ้นี่นะ เอ่อดิน ดินครึ่งหนึ่งแล้วก็ เอ่อจะเป็นดินครึ่งหนึ่งแล้วก็กาบมะพร้าวสับครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้ตรงนี้ อันนี้เป็นกระถางใหญ่นะ ใส่กระถางใหญ่เลย แล้วก็ไว้โคน เอาไว้เอาไว้โคนต้นไม้เลยนะ ต้องจับต้น ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ หรือใครหรือหรือใครจะเอ่อใส่ในกระถางใหญ่ต่อเลยก็ได้ใส่กระถางใหญ่แล้วก็ทำเอ่อมาเอ่อทำไม้ค้ำขึ้นไปให้สูงขึ้นก็ได้นะคะ หรือไม่ใครจะตัดตัดก็ได้นะคะ ตัดตรงตัดเขานะปลูกใหม่เลยก็ได้นะคะ ตัดเป็นตอนะ แล้วก็ให้เหลือแต่ตอไว้ เดี๋ยวเขาก็จะแตกใหม่ขึ้นมาได้นะคะ อันนี้คุณยายก็มาสาธิตให้ให้ดูว่า พอมันโตขึ้นเนี่ย พอเจ้าต้นมอนสเตอร่ามันโตขึ้นเนี่ยมันก็จะใหญ่โตมโหฬารนะแต่ถ้าเราไม่บำรุงรักษานะใบเขาก็จะไม่สวยนะ คือเราต้องหาที่อยู่ให้เขา ให้กระถางก็ต้องเป็นกระถางใหญ่ไว้นะเพราะว่าเขาจะต้องเจริญเติบโต ไปไวกวันข้างหน้านะเขาจะเป็นไม้เลื้อยนะ ไม้เลื้อยขึ้นไปนะคะ อันนี้ที่คุณยายปลูกนี้ก็จะเป็นเอ่อ ดินสักนิดหน่อยใส่ดินดินร่วนนิดหน่อยนะแล้วก็เอ่อที่เหลือก็จะเป็นขุยมะพร้าวนะเพราะว่ารากเขาจะชอนชัยไปกับพวกขุยมะพร้าวอะไรพวกนี้ได้นะคะ โอเคค่ะวันนี้ คุณยายก็พามาปลูกนะคะเดี๋ยวคุณยายจะ มีอีกหลายกระถางนะคะเดี๋ยวคุณยายจะเออพา เปลี่ยนกระถางหมดเลยนะคะเพราะกระถางเก่ามันเล็กแล้วนะคะเปลี่ยนกระถางแล้วก็จะหาที่อยู่ให้เขาอยู่ว่าจะให้อยู่ตรงไหนนะคะ ตรงนี้คุณยายคิดว่าเป็นร่มดีนะคะร่มดีเพราะว่าเขาจะไม่ชอบอากาศที่ร้อนจนเกินไปแดดร้อนเกินไปไม่ได้แต่อากาศร้อนไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าโดนแดดร้อนแล้วใบจะไหม้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ เดี๋ยวคุณยายจะพาดูนะคะแป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ